สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบของเราทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง ทำงาน เรียกข้าวปลูก เกี่ยวแล้วก็เรียก เรียกแล้วก็เกี่ยว เรียกแล้วแล้วก็ลงไปเกี่ยวใหม่ เกี่ยวแล้วแล้วก็ลง ก็ขึ้นมาเรียก แมงอีหยังล่ะ บรรยากาศดีพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะ แดดแอมแซม แดดแอมแซม ทำงานในฮ่ม มื้อนี้ทำงานในฮ่ม เรียกข้าวปลูก แดดฮ้อนเนาะตา แดดฮ้อนแฮง วันนี้แดดร้อนมากพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง แดดร้อนมากๆ เลย เรียกข้าวปุ้นด้วยค่ะพี่น้อง เรียกข้าวปุ้น เป็นตาฝนตกอีหลีเด้อตา พุ้นน่ะ ทางฝนมันแหลมากนะพุ้น
ตกบ่ ไปครับ ไปกลัวอะไร
โอ้ย ทางเว้นออกมันแหลมาก แม่ยายบานตากข้าวก็สิบ่ท่วมฝนซะติ หาตกอีหลีนี่ โอ้ย เอาบ่ทันในข้าวบ่แม่นน้อยๆ เฮ็ดนาก็ยากนำฝนพี่น้อง เฮ็ดนาก็ยากนำฝนเนาะค่ะ นี่เป็นครึมๆ มา เพิ่นแฮ่งว่าฝนสิเข้ามาวันพุธ เอ้ย วันพฤหัส วันศุกร์นี่เพิ่นว่า มื้อนี้ก็วันพฤหัสแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> พ่อบ้านข่อยคลานโกคลานโกยนั่งเรียกข้าวปลูกนำกัน วันที่ 14 15 เพิ่นว่ามันจะมีฝน ตำบลเมืองแฝก ตำบลพรสำราญ เพิ่นว่าเข้าไปเช็คเบิ่งหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิแฮงสิค่อย แต่ก็ตกแฮงหลายเด้อ รู้โตนผู้เพิ่นตากข้าวเนาะค่ะ คนที่ยังไม่ได้ตากมันก็ดีไป แล้วคนที่กำลังจะตาก หรือว่าคนที่เอาขึ้นแล้วมันก็จะดีไปเนาะค่ะพี่น้อง แต่คนที่ยังไม่ตากนี่สิสงสารเนาะค่ะเนาะ สงสาร โอ้ย แมงยังมาตอมคน นี่ค่ะพี่น้อง เลือกออกได้หลายเติบเด้อ สามมัดสี่มัด ถ้าข้าวปนเลือกออกได้ขนาดนี้ ถ้าเราเอาไปหว่านเนี่ย มันจะขนาดใดเนาะค่ะ มันจะปนไปหลายปานใดเนี่ย ปนไปเยอะมากเลยเนาะค่ะพี่น้อง เยอะมากๆ เลย เอาตา เอารวมกันไว้ รวม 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 รวมข้าวปน ช่วงไหนที่มันแมงๆ บ่ดีก็ถอนออก ถอดออก มันเป็นข้าวสีบ่งาม เป็นข้าวพันธุ์ไม่ได้ ถอดแว่นตาคือเป็นตามัวๆ เนาะบัดนี้ คือบ่เห็นข้าวปนเนาะพี่น้องเอ้ย ฟ้าครึ้มฝน ฟ้าหลัวๆ ฟ้ามัวๆ มืดๆ จั่งใดดอก เลือกพันธุ์ข้าว แฮ่งเลือกแฮ่งพ้อ <laughs> มันก็ปนหลายอยู่เด้ล่ะตาเนาะ เม็ดแดงๆ ป้อมๆ เม็ดยาวๆ ปนแดงๆ ก็มีเด้อ แกะเบิ่ง คันมันเป็นอันเม็ดอ่อนออกสิกำๆ ส่ำๆ แกะเบิ่งเลย มันแดงข้างในเด้ มันเม็ดคล้ายๆ ข้าวเจ้า แต่ว่ามันบ่แม่นข้าวเจ้า มันเป็นข้าวแดงข้าวปน มันต้องแกะเบิ่งเอา คันบ่แกะบ่รู้ มันต้องแกะดูเมล็ดข้างในมันว่ามันจะแดงไหม มันจะปนไหม นี่ค่ะพี่น้อง อันไหนบ่งามก็ถอดออกเนาะค่ะเนาะ ถอดออก รับหน้าที่เลือกข้าวปลูก เลือกพันธุ์ข้าว คุณตาพามาเลือกพันธุ์ข้าว คุณยายก็รู้สึกขี้คร้านแหน่อยู่เด้มื้อนี้ แต่ก็ต้องมาเนาะค่ะ พ่อบ้านขยัน คุณยายสิขี้คร้านบ่ได้ คุณยายก็ต้องมา ไปไหนไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ไปไหนไปด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน บรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ข้าวป่นเม็ดไม่สวย เม็ดนี่ มัดนี่คือขี้ลายครับ มันเข้าฟ้า มันเข้าแก่นี่บ่นี่ เอาแต่ข้าวป้อม จะเข้าป้อมมากัน เอาแต่เม็ดป้อมๆ ออก ได้เลย โอเค พันธุ์ข้าวพันธุ์น้ำของพระแม่โพธิ์สุข ใกล้จะได้ถึงฤดูกาลขึ้นบ้านขึ้นซองแล้ว ถึงฤดูกาลรับขวัญข้าวแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ที่นี่ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ